สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปนัดดาศรีเลิศ
ดิฉันชื่อนางสาวรัตยาพลโคกรวด
ดิฉันนางสาวจิรสุดาประจน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพันธ์ขันทอง พวกเราเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
การที่ประทับใจจากการฝึกงาน ฐานการเรียนรู้งานพัฒนาด้านหม่อนไหม เรื่องการขยายพันธุ์หม่อน ต้นหม่อน หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า มัลเบอร์รี่ เป็นไม้ยืนต้นที่อยู่ในวงศ์เดียวกับต้นปอสา ขนุน และโพธิ์ มีคุณค่าทางแร่ธาตุและวิตามินมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ทุกวันนี้ใบและผลของหม่อนจึงถูกนำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในลักษณะอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายรูปแบบ วัสดุอุปกรณ์ กรรไกรตัดกิ่ง มีดคัตเตอร์ พลาสติกพันกิ่ง และกิ่งพันธุ์ดี พันธุ์บุรีรัมย์ หกสิบ วิธีการขยายจะมีหลายวิธี แต่วิธีที่นิยมหลักๆ มีสองวิธี คือการปักชำและการติดตา วิธีที่หนึ่ง การขยายพันธุ์หม่อนโดยวิธีการปักชำ โดยการตัดท่อนพันธุ์หม่อนที่มีอายุมากกว่า หก เดือน ซึ่งสังเกตได้จากกิ่งหม่อนเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล แล้วนำมาตัดเป็นท่อนยาวท่อนละ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร แล้วนำไปชำในถุงชำหรือแปลงที่เราต้องการ วิธีที่สอง การขยายพันธุ์หม่อนโดยวิธีการติดตา การติดตาคือการเชื่อมประสานส่วนของต้นพืชเข้าด้วยกัน เพื่อให้เจริญเป็นต้นเดียวกัน โดยนำแผ่นตาจากกิ่งพันธุ์ดีไปติดบนต้นตอ วิธีการติดตา หนึ่ง เลือกต้นตอในส่วนที่เป็นสีเขียว ปนน้ำตาล แล้วกรีดต้นตอจากบนลงล่าง สองรอย ห่างกันประมาณ หนึ่ง ในสาม ของเส้นรอบวงของต้นตอ ความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เซนติเมตร สอง ตัดขวางรอยกรีดด้านบน แล้วลอกเปลือกออกจากด้านบนลงด้านล่าง ตัดเปลือกที่ลอกออกให้เหลือด้านล่างประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร สาม เฉือนแผ่นตา ยาวประมาณ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร ลอกเนื้อไม้ออก แล้วตัดแผ่นตาด้านล่างทิ้ง สี่ สอดแผ่นตาลงในเปลือกต้นตอ โดยให้ตาตั้งขึ้น แล้วพันด้วยพลาสติกให้แน่น ประโยชน์ที่ได้จากการขยายพันธุ์หม่อน หนึ่ง ช่วยเปลี่ยนยอดให้ต้นหม่อนที่มีลักษณะไม่ดีให้เป็นพันธุ์ดีได้ สอง เพิ่มปริมาณให้ต้นหม่อนเพิ่มขึ้น สาม ได้พันธุ์หม่อนที่มีคุณภาพ ทนโรคและแมลง ขอขอบคุณ นายไพศาล มองตัว นักวิชาการเกษตรด้านหม่อนไหม และนายสมชายเชื้อจีน ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ พวกเราขอขอบคุณค่ะ